สวัสดีครับ วันนี้ครับ อัดมี ขนมครับ ไม่ได้กินมานานแล้วครับ โป๊งเหน่งครับ <laughs> สมัยก่อนที่จำได้ครับ ตอนเด็กๆนี่ กินบ่อยมากครับ เวลาไปเที่ยวตามงานวัดนะครับ ไปดูลิเกนะครับ ไปดูงิ้วนะครับ ก็จะมีขายอยู่ตลอดเลยนะครับ นะพอโตขึ้นมานี่ครับ หาซื้อยากมากเลยครับ นะวันนี้พอดีไปร้านค้านะครับ แล้วก็ได้มาสองลูกครับ <laughs> มา เดี๋ยวมาลองกินดูนะครับว่ารสชาติจะเหมือนตอนสมัยเด็กหรือเปล่านะครับ ร้อนนะ อืม ตอนสมัยเด็กนะครับ ไส้เนี่ย บางทีก็จะเป็นไส้กรอกนะครับฮอทดอกนะครับ บางทีก็จะเป็น หมูยอ นะอันนี้ไม่รู้ครับว่าไส้สมัยนี้จะเป็นอะไรฮะ อืม แป้งเขาอร่อยมากอ่ะ อืม กัดไปสองคำแล้วครับ ยังไม่เห็นไส้เลย อร่อยเลย หวาน นั่นเป็น รสชาติที่คุ้นเคยครับเป็นรสชาติสมัยเด็กนะครับแป้งนี่ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนนะ เหมือนตอนเด็ก ไส้อยู่ไหนเนาะ <laughs> ยังไม่เจอไส้เลยฮะ แซ่บ สมัยก่อนนี่ เวลาไปนั่งดูลิเกนะครับ ก็จะนั่ง <coughs> กินโป๊งเหน่งไปด้วยนะครับอร่อยแซ่บครับ อืม เจอแล้วเพื่อนๆนี่ครับ เป็นไส้กรอกแดงครับ ยังคงเป็นเหมือนสมัยเด็กนะครับ แต่สมัยเด็กค่อนข้างที่จะไส้จะจะใหญ่หน่อยฮะ <laughs> ตอนนี้ไส้เล็กลง อืม แบบ แต่รสชาติแป้งเนี่ยเหมือนเดิม อืม อร่อย แป้งจะมีความนุ่มเหมือนเดิมนะ นุ่มหนึบ ลองกินไส้ดูนะไส้กรอกแดงนะ อืม เนี่ยครับ ความอร่อยอยู่ที่ตรงไส้นะฮะ <laughs> แซ่บ อร่อยเลย อืม กินแล้วคิดถึงสมัยเด็กครับ ย้อนเวลากลับไป <laughs> แซ่บมาก อืม โอเคนะครับเพื่อนๆครับ อร่อยมากๆเลยครับ โป๊งเหน่งครับนะเป็นขนมวัยเด็กของอัดเลยนะครับยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับเดี๋ยววันนี้อัดขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ